Resident Evil four.
ปีหนึ่งเก้าเก้าแปดเนี่ย ผมไม่เคยจะลืมมันได้เลย ผ่านมาหลายปีแล้วกับเหตุการณ์สยองขวัญที่หุบเขาอาร์คเลนั่น หลังจากนั้นไม่นานข่าวเรื่องนี้ก็ถูกกระจายออกไปทั่วโลก ว่าต้นตอของปัญหาทั้งหมดเป็นความผิดพลาดจากงานวิจัยลับของบริษัทเภสัชกรรมชั้นนำของโลกอัมเบลล่า ไวรัสได้แพร่ระบาดไปยังชุมชนใกล้เคียงหุบเขาเข้าสู่และคุณซิตี้ มันทำลายความสงบสุขในเมืองเล็กๆนี้ด้วยความเสียหายมากมายมหาศาล เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น ประธานาธิบดีสหรัฐออกคำสั่งให้ทิ้งขีปนาวุธสู่และคุณซิตี้ทันที เมื่อเหตุการณ์ทั้งหมดออกสู่สาธารณะ รัฐบาลสหรัฐสั่งยุติกิจการทั้งหมดของอัมเบลล่าในทันที หลังจากนั้นไม่นาน หุ้นของอัมเบลล่าตกลงทั้งหมด สรุปได้ว่าอัมเบลล่า ล่มสลาย หกปีผ่านไปหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ผมได้รับการฝึกพิเศษจากองค์กรลับที่ทำงานภายใต้คำสั่งของท่านประธานาธิบดีโดยตรง โดยที่หน้าที่ของผมนั้นคือการปกป้องครอบครัวของท่านประธานาธิบดีคนใหม่
ให้ตายสิ ทำไมฉันต้องซวยจับได้ไม้สั้นทุกทีเลยฟะ
โยมึงเป็นใครถามจริง เลิกเก๊กแล้วบอกมาเถอะ ถอมาไกลจากบ้านน่าดูเลยนะคาวบอย ฉันละเห็นใจแกจริง
ถ้าให้เดานะนี่กำลังเค้นฉันอยู่ใช่ไหมเนี่ย เอาเป็นว่าสิ่งที่พวกนายต้องรู้ก็แค่ฉันมาตามหาลูกสาวท่านประธานาธิบดีที่หายไปก็พอ
ๆ อะไรนะ ทำคนเดียวเนี่ยนะ
อย่างน้อยฉันก็แน่ใจนะว่าไม่ได้ถอมาไกลถึงที่นี่เพื่อมาร้องเพลงลูกเสือสามัคคีชุมนุมนั่งรอบกองไฟเนี่ยแต่ถ้างั้นจริงก็แล้วแต่เลย
<laughs> ไอ้บ้าอเมริกัน นี่มันคำสั่งโดยตรงจากหัวหน้าฉันเลยนะ นี่ไม่ใช่การมาปิกนิกแน่
งั้นก็ฝากด้วยแล้วกัน ที่จริงแล้วก่อนที่ผมจะมารับหน้าที่นี้ลูกสาวของท่านประธานาธิบดีถูกจับไปก่อนแล้ว นั่นเป็นเหตุผลสำคัญที่ผมต้องถ่อมาถึงยุโรป จากหน่วยสืบราชการลับมีข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้เกี่ยวกับการพบเห็นเด็กสาวคนหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายกันมากอยู่ที่นี่เป็นอันชัดเจนว่าเธอถูกลักพาตัวไปโดยกลุ่มคนที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ ใครจะไปคิดหรือว่าภารกิจแรกจะเป็นการช่วยเหลือคน
เฮ้ยหนาวชะมัดเลย จู่ๆก็รู้สึกหนาวขึ้นมาซะงั้น เฮ้ยฉันคงคิดไปเองแน่ๆ เฮ้ยขอโทษที่ทำให้รอนานไปเยี่ยวมาเมื่อกี้เหมือนแอบโดนดูหำเลยว่ะ
ตรงไปข้างหน้าก็ถึงหมู่บ้านแล้ว
เดี๋ยวผมจะออกไปดูข้างนอกหน่อย
งั้นเรานั่งเฝ้ารถนี้ไว้แล้วกัน ไม่อยากเสียค่าบัตรจอดรถนะ
ครับผมบัตรจอดรถ
โชคดีนะ
บัตรจอดรถบ้านพ่อมึงสิ
เมื่อกี้นายว่าไงนะ
ลีออน หวังว่าจะได้ยินนะ ฉันอิงกริดฮาดิแกลนจะเป็นผู้ช่วยนายตลอดภารกิจ
ชัดเจนแจ่มแจ้งเลยคุณหน้าเด็กกว่าที่ผมคิดเอาไว้อีกนะ คนที่ผมต้องช่วยก็คือแอชลีย์เกรแฮมใช่ไหม
ตามนั้น เธอเป็นลูกสาวของประธานาธิบดี นายก็พยายามเป็นตัวเองเข้าไว้นะ
<laughs> มันจะเป็นใครก็ช่างแต่เลือกเหยื่อผิดคนซะแล้วแหละนะ
เดี๋ยวฉันช่วยดูข้อมูลอื่นๆที่พอจะหาได้ก็แล้วกัน
ดีขอบคุณมากงั้นเดี๋ยวไว้คุยกันใหม่เนี่ย
จะรีบกลับไปไหนไอ้น้อง
ฮะนี่ลืมแต่งหน้าหรืออะไรอีกล่ะ
โทษทีนะเออคุณ เยี่ยมเลย เคยเห็นสาวน้อยคนนี้จากไหนมาก่อนหรือเปล่าครับ
มึงมาเฮ็ดหยังอยู่นี่บักปอบนี่ออกไปจากหมองนี่เดี๋ยวนี้เลยบักซาดซัว
อ่าขอโทษครับ หยุด ไม่งั้นฉันยิงแน่
คนพวกนี้แม่งเป็นหาอะไรกันวะ
เฮ้ยมึงรีบลงจากรถแล้ว
เชี่ยรถแม่งตรงมาทางนี้วะ
ไอสัตว์เอ้ยกูบอกให้มึงรีบลงจากรถ
เชี่ย
เรื่องเป็นยังไงมั่ง
สถานการณ์ไม่ดีเท่าไหร่ไม่มีทางเลือกเลยต้องจัดการเขาไปแถวนี้ยังเหลือกันอีกเพียบเลยเนี่ย
รีบออกมาเลย แล้วรีบมุ่งหน้าไปในหมู่บ้านเพื่อจะช่วยเป้าหมาย จะยิงจะฆ่าใครก็เชิญถ้าจำเป็น
อ่าฮะ
มันอยู่พี่
กูสิสีกมึงเป็นสิ้นสิ้น
เริ่มสวดมนต์กันได้แล้ว บักคนต่างบ้าน
มันอยู่พี่
คนในเมืองตัวนั้น
ในการ
ไปบอกหมู่เฮาเร็วๆบ้านเฮาเร็ว ไปจับมันแม่
ไงลีออนเหนื่อยหรือยัง
ถามได้แย่ชะมัดเลยเนี่ย
ได้ยินแบบนั้นก็ดีฉันเพิ่งส่งคู่มือการเล่นให้นายไปหวังว่าจะมีประโยชน์นะ
ว้าวขอบคุณมากเนี่ย
โอ้ปาติโท โอ้ยละเนาะ
โอ้ยทางเพ
โอ้ยละเนาะ
โอ้ยทางเพ สาดสัว ไปจับมันแม่ เอาไปหามึง อยู่หลังมึงบักคุย จัดการมันนะ สาดสัว กูจะเข้าไปฆ่ามัน อย่าให้มันหนีไปได้เด็ดขาด
กูสิเข้าไปฆ่ามึง
เจ้าหนีข่อยได้แต่ซ่อนบ่ได้ดอก
กูจะสับมึงให้มันแหลก สาดสัว
สู
จัดการมันนะ
ข่อยอยู่ทางหลังเจ้าบักปึก
เฮ้ยกูจะเข้าไปฆ่ามึง
เชี่ย
มึงอ้อมไปดักข้างหลังมัน
เป็นบ้าอะไรกันหมดวะ
ได้แต่ซ่อนบ่ได้ดอก
มึงเฝ้าไปเลย
จะมาไม้ไหนกันอีกเนี่ย
มันอยู่พูน
<laughs> เลื่อยยอมใจพี่จริงๆเลย
บักสาดสัว พ่อสำเร็จแล้วกูสาดหมา
เชี่ย
มึงเฝ้าไปเลย
ตามตึงไม่เลิก
กูจะเข้าไปฆ่ามัน จะสับมึงให้มันแหลก จัดการมันนะ สักคนตามกัน ไปจับมันแม่
เจ้ายิงข่อยได้แต่ซ่อนบ่ได้ดอก ข่อยอยู่ทางหลังเจ้า
เสียงระฆัง
เดเวลเลอร์ไทยบะ
โอ้ปาติโท
ท่านเซเลอร์
ไปไหนกันอีกแล้วเนี่ยฮะ บิงโก้เลย ผีชีวะสี่ นี่มันเริ่มไปกันใหญ่แล้วเนี่ย ผมเจอศพของเจ้าหน้าที่ที่มาด้วยแล้วบางอย่างเกิดขึ้นกับชาวบ้านที่นี่
ลีออนนายควรรีบออกจากที่นั่นลองมองหาหอคอยดูแล้วเดินตามเส้นทางไป
เข้าใจแล้ว
บักคนต่างบ้าน
กูอยู่ข้างหลังมึงบักซัว
คนต่างบ้าน หลอดสัตว์เลย
ไม่คิดว่ามันรุนแรงไปหน่อยหรือไง นายไม่เหมือนพวกนั้นเหรอ
ไม่ นายล่ะ
ฉันมีคำถามเดียวสำคัญมากด้วย นายมีบุหรี่หรือเปล่า
สูบแล้วตายไวเนี่ย
สุดยอดว่ะ รุ่นใหญ่เลยนั่นนั่น
ไงเนี่ย
Feeble humans. Let us give you our power.
Now! Over here. Got something. Got a selection.